สบาย
สวัสดีครับ
มินตราสาวลาวรักต่างวัยค่ะ
พ่อใหญ่สำริดหนุ่มไทย
รักต่างลาว
รักต่างวัย
บ่ รักต่างลาวแล้วบ่ มาเฮ็ดกับข้าว
มาเฮ็ดกับข้าวซอยกันนะครับ ที่นี่มินตราสาวลาวรักต่างวัยนะครับผม ใส่เกลือแล้วไป
ยังบ่ทันใส่
เฮามาเฮ็ดกับข้าวซอยกันนะครับ มื้อนี้ มื้อนี้นะ
ตำมุ่นบ่ล่ะ
เฮ็ดกับข้าว เมนูมื้อนี้เฮาจะเฮ็ดอ่อม
อ่อมใส่มะเขือ
นะครับ
แม่น
อ่อมไก่ใส่มะเขือ มาตำเครื่อง ตำพริกแห้ง ตำพริกแห้ง ตะไคร้ หัวหอม หยังต่างๆ เนาะ ตะไคร้ กระเทียม ขาไก่สองน่องนะ อ่อมใส่หยังมื้อนี้
ใส่มะเขือ
อ่อมใส่มะเขือนะ
แม่น พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะครับ เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้ว
แม่น
ซอยไก่เรียบร้อย ตำนี่มะเขือ มะเขือ มะผัก
ฝานเรียบร้อย ผักก็ฝานเรียบร้อยนะ
ใส่เครื่องตำ
อันนี้เฮามาใส่อันนี้เลย
ใส่กับไก่เลย คนๆๆ เลยมา
แม่น ถ้าเฮาสิไปคนใส่หม้อมันก็ติดหม้อ
ติดคือเก่า ใส่ก็ติดคือเก่า อย่างน้อยๆ ก็ต้องทำให้มันติดใจ
พร้อมแล้ว มาใส่หม้อ
ไข่ตอนไก่
เผ็ด น่าจะเผ็ดอยู่เด้เนี่ย
<laughs> ฝีมือตำของพ่อใหญ่
แม่น ตำแหล่ๆ เนาะ
ตำแหล่ แหล่ดี
แหล่คือเจ้าของ แม่น
มาใส่
ใส่น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้าใกล้จะหมดละ
การใช้ชีวิตแต่ละมื้อเนาะ เมื่อวานนี้เฮ็ดผู้เดียว มื้อนี้มีคนมาเฮ็ดซอย
มื้อนี้ก็เคลียร์งานเพลงไปแล้วเพลงหนึ่ง หิวข้าว หิวข้าว มาเฮ็ดแนวกินซะก่อน โอ้ อาย โอ้ หอมเลย แค่ใส่ปลาร้าครับ อันเครื่องตำ
แม่น หอมเลย
หอม หอม หอม
แต่ว่าน้ำปลาร้ามันน้อยไป
น้ำปลาร้าก็เอาน้ำล้างครก เอ้ย ไม่ใช่ เอาน้ำธรรมดาผสมเล็กน้อยวะ เพราะว่าเอา ล้างเอาน้ำมัน เดี๋ยวจังค่อยไปซื้อ พาไปซื้อ 30 บาทได้กินโดนๆ คุ้มค่ามาก
แม่น โอ้ย บ่ได้บ่จาม เป็นปอบเด้ เจ้าเป็นปอบแล้วค่ะว่า
ไปอยู่ไกลเด้
<laughs> ปลาร้าตอน ให้พ่อใหญ่ไปตำแจ่ว
ตำแจ่วนี่คักเด้นะ ปลาร้า ฉีกปลาแดกปานลอกปอ
มื้อนี้บ่มีเสียงฝนแล้วเนาะ
ฝนเซาตกแล้ว แต่ว่าหว่างมื้อเช้าก็ยังตกอยู่
เมื่อวานนี่ตกแฮง
เมื่อวานตกเบิดมื้อ มื้อนี้ก็ตกคือกัน
ตกคือกัน
พื้นที่หลายๆ พื้นที่น้ำท่วม
หนองคายก็ยังน้ำท่วมอยู่เนาะ
หนองคาย ท่าบ่อ ศรีเชียงใหม่ ท่าบ่อ ศรีเชียงใหม่ท่วมครับ
ท่วม
มาเบิ่งหน้าตาเพิ่น
วันนี้เฮาก็มาใส่มะเขือ ใส่มะเขือ
มะเขือเขาขาย 10 บาทอยู่เนาะ
แม่น ขาย 10 บาท ช่วงนี้กินข้าวมื้อละเทื่อ
มื้อละเทื่อ ยามมื้อแลงก็กินอาหารเบา
ๆ แม่น มื้อละเทื่อ เบิ่งดูหอมหอม
หอม นี่ครับ อ่อมไก่
แม่น การใช้ชีวิต ป๊าด คู่รักไทยลาว
สาวลาวกับบ่าวไทยนะครับ
สาวลาวบ่าวไทยบ่
มาใช้ชีวิตนำกัน
มาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา 2 ปีกว่าแล้วเนาะ
ใส่น้ำล้างครก
ใส่น้ำล้างครกบัดนี้
น้ำล้างครกนี่คือเฮาล้างเอาพวกเฮาตำตะไคร้ พริก ตะไคร้ กระเทียม
แม่น
บาดนี้ก็คงจะรอให้มันฟดเนาะ
แม่น ปิดฝาหม้อบัดนี้
รอให้มันฟด ปิด
ที่เฮาอาศัยว่าเอาหม้อไปจังซี่ มันมีฝาหม้อ มันเฮ็ดง่าย
มีฝาหม้อปิด บ่ได้ใส่น้ำมันบ่ ยังบ่ใส่น้ำเนาะ
บ่ พอแล้วน้ำ
โอ้
ปิดฝาหม้อ
เป็นอ่อม อ่อมนี่เฮาจ้ำบ่เนาะ ก็บ่ได้จ้ำแล้ว เพราะว่ากินข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า มาใส่ผัก ใส่ผักชี ผักชีลาว
โอ้โห
โอ้ ควัน
โอ้ย เบิ่งสีสันครับพี่น้อง
นี่
โอ้โห
การใช้ชีวิตคู่รักต่างวัยไทยลาว เมียลาวผัวไทยเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ แต่กะ
เมียสาว
แม่น ขอเป็นกำลังใจให้ไปเรื่อยๆ เด้อค่ะ อย่าฟ้าวเบื่อกันเถอะเนาะพี่น้อง
มากิน
แม่น
นำกันเด้อ อ่อมไก่ใส่มะเขือ ใส่ผักชีลาว อ่อมนะครับ อ่อมมันจะน้ำน้อย แกงมันจะน้ำหลาย อันเดียวกันนี่ละ ถ้าใส่น้ำหลายกว่านี้เอิ้นแกงเนาะ
แม่น
โอ้ คือสิแล้วหรือผักโอเคแล้วนี่
โอเคแล้ว เฮา
โอเค ปิดแก๊ส ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟ
ตักใส่จาน มาพี่น้องมากินข้าวอะ หอมอุยหุย หอมคักหอม
ได้กินสองคาบ
ตักมะเขือให้พ่อใหญ่ก่อน เอางามๆ ถึงว่าคนบ่งามก็ได้ เฮาก็ต้องงามๆ ไปก่อน
ปาดครับ ไป เอ้า เนี่ย อาหารของเราวันนี้
มาตักข้าวกินกับข้าวเจ้าเนาะพี่น้อง มื้อนี้คงสิกินหลายอยู่ หิวข้าวแฮงเนาะ เอาให้มันสวดๆ เลยจาน
เอาสวดๆ <laughs> คันสวดแล้วแซ่บแม่นบ่
แม่น
เออ
สวดๆ แล้วแซ่บ
เออ เพราะว่า มันจั่งฮู้เด้ว่าสวดแล้วแซ่บ
เพราะว่าเฮากินแต่มื้อหนึ่งคาบเดียวจั่งซี้นะ เอาต้องเอาสวดๆ เลย มา
โอเค ไป นี่ล่ะ ส่ำนี่ล่ะครับ การอยู่การกินของเฮา แม่น ก็มีแค่นี้แหละ
แม่น การใช้ชีวิต
นี่ ของเฮา ข้าวคนละจาน แล้วก็อาหารจานเดียว
มา อาหารเช้าของเฮามื้อนี้เนาะ สำเร็จไปแล้ว อ่อมไก่ใส่มะเขือกับข้าวเจ้าฮ้อนๆ นะคะ
ครับ
มื้อนี้อาจจะข้าวเจ้าเต็มจานสวดๆ เลยเนาะ สงสัยหิวข้าวแฮงเนาะ
<laughs> มากินข้าวนำกันนะครับผม
แม่น มากินข้าวนำกันเด้อค่ะ อยู่ช่องปู่กับหลานน้อยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ เจอกันคลิปหน้า พ้อกันคลิปใหม่นะคะ สบายดี
สวัสดีครับ